สวัสดีครับผมอันนี้มา test ไมค์ TZR TZM นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้สภาพ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อสายใดๆนะครับ เพราะว่าผมเอาปลั๊กมาเสียบเพื่อ test ให้ดูเลยนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะ test หลอดไฟนะครับ ว่ามันติดหมดทุกดวงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ติดหมดทุกดวงนะครับ อันนี้แล้วผมจะ test อุณหภูมิความร้อนนะครับ ว่าเข็มอุณหภูมิจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสายสีเหลืองนะครับ แล้วผมจะ test เกจน้ำมันนะครับ สายสีดำนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะ test วัดรอบนะครับ โดยใช้สว่านนะครับ แล้วก็ ตัดเอาสายวัดรอบปลายมันนะครับ มาใส่ ตัวนี้นะครับ อันนี้ขึ้นปกตินะครับ ไปที่ วัดรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ไมบิวนะครับ TZRVR นะครับ TZM นะครับปลั๊กเดียวกัน